อืมรสชาติแปลกใหม่แต่อร่อย ความหวานของเฉาก๊วยเนี่ยเข้ากับน้ำปลาร้าได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ฉันบอกแล้วไงคะว่าอร่อย ถ้ากินครั้งแรกเนี่ยรับรองมีครั้งที่2 3 4ตามมาแน่นอนค่ะ
ไม่คิดเลยนะครับว่าเฉาก๊วยที่เป็นของหวานเนี่ยพอมาเป็นยำจะอร่อยได้ขนาดนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ลองเปิดใจชิม
ครับไม่เป็นไรครับคิดซะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการกินของแปลกแต่ผมว่าแม่ค้าเนี่ยควรให้ลูกค้าได้ลองชิมก่อนนะครับเพราะใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะชอบอะไรใหม่ๆแบบผม
ได้ค่ะฉันจะลองทำดูนะคะ
ครับแล้วของผมเท่าไหร่ครับ
ของคุณลูกค้ามีอย่างเดียวใช่ไหมคะไม่มีน้ำเปล่าเนาะทั้งหมด50 บาทค่ะ
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วรอบหน้าจะมาใหม่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เลขเข้ามาจ้าใครอยากกินยำเฉาก๊วยหวานหวานอร่อยอร่อยนัวๆเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวนะจ๊ะ
ตายแล้วดานี่แกยังขายของอยู่อีกเหรอ ฉันจะบอกให้นะคนอย่างแกเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จได้หรอกขนาดพ่อแม่ส่งให้แกเรียนแต่แกเนี่ยกลับใจแตก ฉันจะบอกให้นะเด็กใจแตกอย่างแกเนี่ยไม่มีทางมีอนาคตที่ดีได้หรอก
พี่เป็นอะไรมากปะฉันยอมรับนะว่าอดีตเนี่ยฉันเคยผิดพลาดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันกลับตัวกลับใจแล้วไงพี่ให้โอกาสฉันหน่อยไม่ได้หรอ
ทำไมฉันต้องให้โอกาสคนอย่างแก พ่อแม่เนี่ยอุตส่าห์ส่งให้แกเรียนสูงๆอนาคตเนี่ยจะได้มีงานที่ดีทำไม่ต้องมาทำงานหลังขดหลังแข็งหาเช้ากินค่ำแบบนี้ แต่แกก็ไม่เอา ไปติดผู้ชายจนโงหัวไม่ขึ้น นี่แกตอบแทนพ่อแม่ด้วยแบบนี้น่ะเหรอ
แล้วพี่จะยุ่งอะไรกับฉันนักหนาคะพ่อแม่เนี่ยไม่เห็นจะว่าอะไรฉันเลยฉันก็ยอมรับแล้วไงว่าอดีตเนี่ยฉันเคยทำผิดพลาดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วไงแล้วพี่จะมาซ้ำเติมฉันทำไมคะ
เพราะฉันรู้ไงว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จได้หรอก เลิกขายยำบ้าๆของแกแล้วมาช่วยฉันทำงานได้ละ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนให้เงินแกใช้เอง และฉันก็เชื่ออีกนะว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่มีทางทำอะไรคนเดียวได้หรอก
ไม่ค่ะดาจะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าดาอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครเลยสักคนพี่ไม่ต้องมายุ่งจะดีกว่านะคะ
เออฉันจะคอยดูแล้วกันว่าแกเนี่ยจะขายของไปได้สักกี่วันตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นมีใครเอาเฉาก๊วยเนี่ยมาทำยำแบบนี้เลยดูดิไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลยแค่เห็นเนี่ยก็จะอ้วกละ
ถ้าพี่ไม่กินเนี่ยฉันไม่ว่าอะไรนะแต่ถ้าพี่ไม่กินแล้วมาดูถูกกันแบบนี้เนี่ยพี่ออกไปจากร้านดาเลยนะแล้วต่อไปนี้เนี่ยอย่ามาเหยียบหน้าร้านดาอีกร้านดาไม่ต้อนรับคนแบบพี่
เอองั้นแกเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะถ้าเมื่อไหร่แกติดผู้ชายและท้องป่องขึ้นมาแล้วก็ฉันนี่แหละ จะเป็นคนซ้ำเติมแกเอง เตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
<sighs> บางทีพี่น้องก็ไม่ได้รักกันเสมอไป
อ้าวดา ไม่เจอกันนานเลยว่าแต่เธอขายของที่ตลาดนี้เหรอแล้วขายอะไรอ่ะ เฮ้ย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอร่อยไหมอะดา
นี่ไง ฉันขายยำเฉาก๊วย ลองชิมดูก่อนนะ และฉันมั่นใจเลยว่านายเนี่ยต้องชอบแน่นอน
ยำเฉาก๊วย ดาเธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าเอาของหวานมายำเนี่ยนะรสชาติจะเข้ากันได้ไง
นี่อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปสิ ลองชิมดูก่อน จะได้รู้ไงว่ารสชาติเป็นยังไง
ก็ได้ก็ได้แต่ถ้าไม่อร่อยเนี่ยฉันขอเงินคืนนะเพราะว่าฉันเนี่ยอุตส่าห์เปิดใจลองชิมดู
ก็ได้ ถ้าไม่อร่อยเนี่ย ฉันคืนเงินให้เลย แต่ฉันมั่นใจนะ ว่าฉันเนี่ยไม่ได้คืนเงินแน่นอน เพราะว่ามันอร่อยไง
ถ้างั้นเอามาให้ฉันที่หนึ่งแล้วกันจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว ขี้โมจริง
ได้จ้ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เออดา มันจะอร่อยจริงๆหรอไม่ใช่ว่าหลอกขายฉันนะ
เออนายพูดมาก ลองชิมดูก่อนละกัน
แต่ก็ช่างมันเถอะถ้าไม่อร่อยยังไงซะเธอก็คืนเงินให้ฉันอยู่ดี
นี่จ้า ได้แล้ว ฉันมั่นใจเลยนะ ว่านายเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยและก็ชอบแน่นอน
ชิมดูสิ หืมอร่อยจริงๆด้วย แรกๆก็หวานพอหลังๆเนี่ยรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ
ฉันบอกแล้วว่านายเนี่ยต้องชอบแน่
เออถ้างั้นเอาใส่ถุงให้ฉันหนึ่งถุงแล้วกันนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะเอาไปให้น้องชายฉันชิมดู
ๆนายเนี่ยเป็นพี่ชายที่ดีมากเลยเนาะ ไม่เห็นเหมือนพี่สาวของฉันเลย คอยดูถูกดูแคลนฉันอยู่ตลอด
ไม่เอานะดาอย่าคิดมากไปเลยไม่มีพี่ที่ไหนเนี่ยเขาไม่รักน้องตัวเองหรอก ไปะทำให้ฉันหน่อย
ได้สิ รอแป๊บนึงนะ
ดา ฉันบอกแกแล้วไงว่าไม่มีใครเนี่ยอยากกินยำประหลาดประหลาดของแกหรอกนะ เลิกขายเถอะก่อนที่มันเนี่ยจะขาดทุนไปมากกว่านี้
ดามั่นใจค่ะ ว่าดาขายได้มากกว่านี้แน่นอน ถ้าไม่มีพี่คอยมาจองล้างจองผลาญกันแบบนี้ ถ้ามาเพื่อแซะกันแบบนี้เนี่ยกลับบ้านดีกว่านะคะ เสียเวลาทำมาหากิน
ปากดีจังเลยจะเจ๊งอยู่ละก็ยังอวดดีอยู่ นี่อย่าให้พี่เห็นแกนะว่าเดินร้องไห้มาขอเงินเพื่อบทลำบ้าเนี่ย
พี่มากกว่าที่ต้องระวังตัว สักวันเนี่ยจะโดนลากเข้าคุกและธุรกิจส่งออกที่พี่ทำเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พี่คิดนะและถ้าโดนจับได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยอย่าหาว่าด่าไม่เตือนละกัน
ฉันจะบอกให้นะฉันเนี่ยเก่งและดูแลตัวเองได้อยู่แล้วไม่มีใครเนี่ยมาโกงฉันได้หรอก ฉันไม่ได้เหมือนแกซะหน่อยที่ทำตัวเหลวแหลกไปวันๆน่ะ อ๋อและฉันจะบอกให้นะถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะโดนโกงหรือโดนจับได้เนี่ยฉันก็คงไม่มาพึ่งพาแกหรอก <laughs> กระจอกจริง <laughs> ดูดิ เตือนเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟัง
เออรำคาญขอให้โดนจับเข้าคุกสักวันเถอะพี่สาวพี่สาว
ดาฉันเอายำเฉาก๊วย100 ชุดนะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวฉันมาเอาว่าแต่เธอทำไหวไหมอ่ะ
อะไรนะ100 ชุดเลยเหรอทำไมสั่งเยอะจังเลยอ่ะนี่พร้อมจะไปแจกที่ไหนหรือเปล่าอ่ะ
ก็วันนั้นน่ะที่ฉันซื้อกลับบ้านไปแล้วน้องฉันได้กินแล้วเขาติดใจอ่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาฉันก็เลยจะซื้อยำเฉาก๊วยนี่แหละไปเลี้ยงคนในงานว่าแต่เธอคงทำทันเนาะอ่ะนี่เงิน
พร้อมอยู่ก่อนสิกลับมาก่อนฉันยังไม่รับปากเลยนะว่าฉันจะทำอ่ะ โอ๊ยแล้วฉันจะทำทันไหมเนี่ย เอาวะ ฮึบสิ นี่คือโอกาสที่ฉันจะได้พิสูจน์ตัวเอง เอาก็เอา 98 99 100 โอเคครบพอดี
ดามีเงินไหมให้พี่ยืมหน่อยนะนะดานะ
เท่าไหร่คะแต่บอกไว้ก่อนเลยนะดาไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกแล้วดาก็เคยเตือนพี่แล้วนี่ว่าการทำธุรกิจแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าพวกมันเนี่ยจะโกงพี่อะฮะพี่เนี่ยไว้ใจผิดคนไงนี่ดาให้พี่ยืมสักล้านสองล้านก็ได้ถ้าวันนี้พี่ไม่มีเงินไปจ่ายพวกมันนะพวกมันต้องแจ้งตำรวจจับพี่แน่ แล้วอย่าลืมสิว่าพี่เนี่ยเป็นพี่สาวของแกนะ
โอ้ยพี่เงินเป็นล้านเนี่ยดาจะไปหาที่ไหนมาให้พี่ล่ะดาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าดาไม่มีหรอกแล้วที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่เคยช่วยอะไรฉันเลยด้วยซ้ำอ่ะแล้วพี่เนี่ยนะมาดูถูกมาแซะมาคอยว่าดาอยู่ตลอดพี่รู้ไหมว่าดาเนี่ยต้องอดทนขนาดไหนกว่าจะมีทุกวันนี้ได้อ่ะ
ก็ที่ฉันพูดเนี่ยว่าฉันหวังดีไงแล้วตอนเนี้ยแกก็พิสูจน์ได้แล้วไงว่าแกทำได้นะดาพี่ขอโทษนะช่วยพี่เถอะไม่งั้นเนี่ยพี่ต้องตายแน่ๆนะดานะ
ไม่อ่ะดาไม่มีพี่สาวแบบพี่รีบออกไปจากร้านดาได้แล้วนะก่อนที่ตำรวจจะมาแล้วดาก็ไม่มีเงินให้ด้วย
พี่ไม่เชื่อหรอกนะดาว่าแกไม่มีเงินดูสิแกขายของทุกวัน เอามานี่เลยนะนี่
โอ๊ยนี่เอามานี่อยู่เลยนะ
หยุดแกจะให้ดีๆหรือว่าแกเนี่ยจะให้ด้วยน้ำตาดูสิ
เอามานี่เลยนะดาบอกแล้วไงว่าดาไม่ให้พี่ฟังไม่รู้เรื่องได้ไงคะรีบออกไปจากร้านดาเลยนะ
ไม่เอาไว้เนี่ย
ไม่ให้
เฮ้ย นะช่วยพี่เถอะไม่งั้นเนี่ยตำรวจจับพี่เข้าคุกแน่นะดานะ
ไม่คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย ไอ้น้องชั่วฝากไว้ก่อนเถอะโอ๊ย
บางครั้งพี่น้องก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดีและไม่ใช่คนที่หวังดีกับเราเสมอไป เมนูแนะนำของทางร้านยำทะเลจานยักษ์หมี่ลอยฟ้ามาแล้วจ้า นี่พร้อมเมนูนี้เนี่ยเป็น signature ของทางร้านพี่เลยนะรับรองอร่อยจนลืมทางกลับบ้านแน่นอนจ้ะ
โหพี่ดาน่ากินมากเลยนะครับ ผมเห็นแล้วน้ำลายไหลไม่หยุดเลยอ่ะถ้างั้นผมขอกินเลยนะ
ได้จ้ะ
เอาปลาหมึกก่อนละกัน อืม พี่ดามือพี่ดาเนี่ยสดมากเลยนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลย อืม ลูกชิ้นหน่อยแล้วกัน อืม ลูกชิ้นก็แดงแดงอร่อยจริงพี่
แน่นอนอยู่แล้วจ้าของทะเลพวกนี้เนี่ยพี่จ้างเรือชาวประมงให้ไปจับวันต่อวันเลยนะเพราะพี่อยากให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยได้กินของสดใหม่ทุกวันยังไงล่ะงั้นเอาเป็นว่าตามสบายเลยนะพี่ไปรับลูกค้าโต๊ะอื่นก่อน
ครับพี่ พี่ดาครับอิ่มแล้วครับ
จ้า
พี่ดาครับยำร้านพี่เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ เออว่าแต่พี่ดาเถอะช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสบายดีใช่ไหม โห ลูกค้าเนี่ยมาเต็มร้านเลยนะครับสงสัยจะขายดีแล้วสิท่า
ก็เรื่อยๆเลยจ้าคือพี่เพิ่งเปิดร้านวันแรกน่ะลูกค้ายังไม่รู้จักกันหรอกว่าแต่พร้อมเถอะวันนี้ไม่ทำงานหรอจ๊ะ
อ๋อวันนี้ผมหยุดครับพี่อยู่ห้องเบื่อๆน่ะ พอดีว่าพี่พงษ์เขาโทรมาบอกผมครับว่าพี่ดาเนี่ยเปิดร้านยำวันนี้เป็นวันแรกผมก็เลยมาลองชิมดูหน่อยอุ้ยแต่ยำของพี่ดาเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับครบทุกรสชาติเลย ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับพอดีว่าผมนัดเพื่อนไว้อะยังไงก็ขอให้พี่ดาเนี่ยขายดีนะครับไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะแวะมาใหม่
ได้จ้ะ เออพร้อมเดี๋ยวก่อนสิพร้อมยังไม่ได้จ่ายเงินให้พี่เลยนะ
อะไรกันนะพี่เราสองคนเป็นญาติกันไม่ใช่เหรอแค่ยำจานเดียวเองพี่คิดเงินผมโอ้โห ทำแบบเนี้ยเกินไปละมั้ง
นี่พร้อมแต่จานที่พร้อมกินเข้าไปเนี่ยมัน500 บาทเลยนะยังไงพร้อมก็ต้องจ่ายให้พี่คิดซะว่าเป็นค่าขวัญถุงร้านให้พี่ละกันวันนี้เนี่ยเพิ่งเปิดร้านวันแรกด้วยนะ
ตั้งแต่พ่อแม่พี่ตายอ่ะพี่ชายของผมช่วยพี่ไปตั้งเยอะทำไมพี่ไม่หัดสำนึกบุญคุณบ้าง ก็แค่ยำจานเดียวมันเทียบไม่ได้กับที่พ่อแม่ผมเนี่ยดูแลพี่ด้วยซ้ำ
แต่พี่ว่ามันคนละเรื่องกันนะพร้อม
งั้นเอางี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาร้านพี่ไปลงช่องผมถือซะว่าโปรโมทร้านพี่ให้ละกันช่องผมเนี่ยคนติดตามเยอะมากเลยนะ
เออ ทำไมเป็นแบบนี้วะ พี่พงษ์โทรมาเหรอ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ สวัสดีค่ะพี่พงษ์มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไม ฉันต้องมีธุระก่อนเหรอถึงจะโทรหาแกได้อะ ตั้งแต่แกเปิดร้านใหม่มาเนี่ยแกเคยคิดไหมที่จะโทรหาฉันอะ หรือว่าแกมีเงินเยอะจนลืมพี่ลืมน้องหมดแล้วอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่พงษ์คือว่าดายุ่งกับการเปิดร้านวันแรกอะค่ะ แล้วอีกอย่างเวลาที่คุยกับพี่พงษ์ทีไรมีเรื่องไม่สบายใจตามมาตลอดเลย
เรื่องไม่สบายใจ มันเรื่องอะไรแกลองบอกมาสิ เออช่างมันเถอะ แต่วันเนี้ยไอ้พร้อมไปร้านแก แล้วมันบอกนะว่าแกคิดค่ายำ นิดๆหน่อยๆอ่ะแกให้น้องแกกินไม่ได้หรือไงคงไม่ทำให้ร้านแกเจ๊งหรอกมั้ง
ใช่ค่ะ เมื่อกี้พร้อมมาร้านดา แต่พี่คะ และยำที่ดาทำให้พร้อมเนี่ยมันจานละ500 บาทเลยนะคะ ถ้าดาไม่คิดเงินเนี่ยมันก็เกินไปหรือเปล่า ถ้าไม่อยากจ่ายเต็มเนี่ยก็จ่ายครึ่งราคาก็ได้ เพราะของทุกอย่างในร้านดาเนี่ยมันมีต้นทุนทั้งนั้นเลยนะคะ
แกนี่มันใจแคบจริงๆเลยนะไอ้พร้อมอ่ะมันก็เหมือนน้องแท้ๆของแก ฉันน่ะช่วยเหลือแกทุกอย่างแกไม่คิดที่จะตอบแทนฉันบ้างหรือไง
แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ช่วยเหลือดาเนี่ยมันเป็นมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ดานะคะ แล้วบ้านที่พี่อยู่ก็เป็นบ้านของพ่อดา แล้วอีกอย่างนะ พี่เนี่ยแทบไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เนี่ยแกอย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ ถ้าแกไม่พอใจอ่ะแกก็ขายบ้านแล้วเอาเงินมาตอบแทนฉันสิ
เมื่อไหร่ ฉันจะหลุดพ้นจากโคจรนี้สักที เบื่อว่ะ ออเดอร์ที่609กลับบ้านได้แล้วจ้า เอาของได้เลยนะ
พี่ดาครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับได้ข่าวว่าขายดีเลยนี่
พร้อม ช่วงนี้ว่างเหรอจ๊ะ มาร้านพี่บ่อยจัง แล้ว ผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ
อ๋อนี่พี่หลิวครับเพื่อนร่วมงานผมเองครั้งก่อนพี่ดาจำได้ไหมที่ผมช่วยโปรโมทร้านให้พี่อะแล้วพี่หลิวเขาเห็นแล้วเขาอยากกินผมก็เลยชวนเขามากินอ่ะ อ๋อพี่หลิวครับนี่พี่ดาครับลูกพี่ลูกน้องผมเองเขาเป็นเจ้าของร้านที่นี่
อ้าวเหรอ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อดา เป็นเจ้าของร้านที่นี่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านของคุณเนี่ย ฉันเห็นคนรีวิวเยอะมากเลยนะคะ แต่ฉันเองก็ไม่ได้มีโอกาสมานั่งกินที่ร้านสักที บังเอิญจังเลยนะคะว่าคุณกับพร้อมเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
โอ๊ยพี่ดาผมหิวแล้วว่า ขอเมนูหน่อยครับ
ได้จ้ะ นี่จ้ะเมนู
ขอบคุณครับ พี่หลิวครับ สั่งให้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย แม่ค้าคะฉันเอายำทะเลจานยักษ์หมี่ลอยฟ้าค่ะเมนูเนี้ยฉันเห็นคนรีวิวเยอะมากยังไงวันเนี้ยฉันก็ต้องได้กินค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นผมเอายำเส้นเล็กนะครับ ขอแซ่บๆเลยนะพี่ดา พี่ดาครับ รีบทำให้ผมเลยนะ เพราะตอนนี้ผมหิวแล้วอะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่รีบทำให้นะ
พี่ครับ ผมว่าไปนั่งโต๊ะนู้นดีกว่า
อ๋อจ้ะ
ได้แล้วจ้า
โอ้โห น่ากินเวอร์ยำหมี่ลอยฟ้าเฮ้ยถ่ายรูปลง story กันดีกว่า อีกรูป รูปสี เฮ้ยเรียบร้อย พร้อมพี่ว่าเรารีบกินดีกว่าพี่หิวละ นี่น่ากินว่ะ อร่อยมากๆน้ำยำเนี่ยโคตรเข้มข้นเลยครบรส เอามาใส่สิ
อืม นึกอร่อยครับพี่
อร่อยเลย
โอ้ย พี่หลิวครับเรากินอิ่มแล้วก็รีบกลับกันเถอะ ยังไงซะร้านเนี่ยผมก็กินฟรีอยู่แล้วครับพี่ เพราะว่าเป็นร้านของญาติผม
เฮ้ยพร้อมจะดีเหรอ ของที่เราสั่งเนี่ยรวมๆกันเนี่ยเกือบพันเลยนะ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็ขาดทุนหมดนะดิ
พี่ดาครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับพี่ ยังไงซะวันนี้ผมก็กินฟรีใช่ไหมครับ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยพี่พงษ์โทรคุยกับพี่ดาแล้วนี่
ฉันก็ต้องขอโทษที่ทำให้คุณเนี่ยมาเจอเหตุการณ์แย่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ งั้นเอาเป็นว่าฉันจะไม่คิดเงินคุณ ถือว่าเป็นค่าเสียมารยาทละกันค่ะ
อ๋อไม่ได้หรอกค่ะคุณ เออ คืออย่างนี้นะคะ ฉันเข้าใจค่ะ เรื่องบุญคุณเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เอาเป็นว่า ฉันจ่ายค่ายำคุณนะคะ นี่ค่ะคุณ ของซื้อของขายจะกินฟรีๆได้ไงคะ
ขอบคุณนะคะ คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลย
อ๋อค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ งั้นฉันขอตัวกันค่ะ
นี่ แกกล้าว่าน้องชายแบบนี้ได้ไงที่ผ่านมาพวกฉันอะทำเพื่อแกขนาดไหน
ทำเพื่อฉันงั้นเหรอ <laughs> ตอแหละคนแบบพวกแกเนี่ยมันก็ดีแต่รักตัวเอง ที่ทำดีกับฉันเนี่ยก็แค่อยากได้เงินฉันก็แค่นั้นแหละเลิกทำตัวเป็นพี่ชายแสนดีได้ละ เห็นแล้วมันอุบาทตา
นี่แก
ฮัลโหลค่ะ เชิญเข้ามาได้เลย
หยุดนะครับ คุณถูกจับแล้ว ข้อหายักยอกเงินบริษัท
ปล่อยนะเว้ย นี่ แกกล้าแจ้งตำรวจมาจับฉันงั้นเหรอฉันเป็นพี่ชายแกนะที่แกมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าฉันแกรีบไปถอนแจ้งความเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ครับ เชิญครับ
ปล่อยนะครับคุณตำรวจผมไม่เกี่ยวนะครับ
เชิญครับ
อย่าจับผมเลยนะครับ
คุณตำรวจครับ ไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับ คุณตำรวจพี่ชายผมโดนใส่ร้ายคุณตำรวจครับ คุณตำรวจปล่อยพี่ชายผมเดี๋ยวนี้คุณตำรวจ
กินข้าวแดงในคุกให้อร่อยนะคะ พี่ชาย